แมทโมเสสที่รื้อยังแห่กาที่สงแง่ เฮเนียนมูแอกปูที่อยู่กัน คำท่าโยมูปูที่อยู่กันเจียนลวน กระท่าโยแม่มูปุยอียิปต์ที่ปุยแบงปุยอิสราเอล มาแม่โมเสสท่านยันกะเวกะตอมเดอุโยปุยไกกระรองำท่ามอกปุยอียิปต์ทยุม กระท่าอปังตกหมาย กระท่าแม่ทอกเมสเอที่ยังให้โมเสสแต่เหี่ยวเนียนแม่มูแอกปูเต กระท่าโยปุยอิสราเอลลาปุยตาติ โมเสสแต่ยังให้หลังเออมาไปอักปูโปเตยุมันขอปันดาติ มาแม่ปิพิติปุยท่ายังไง เป็นปิตางกอปะเปียนจวนยามูเอ อาภาษามอกเอายังมอกแต่ปุยอียิปต์นะ โมเสสแต่แมทมองอาโมทยังให้ลัด กึดตะกนาพาวเด้อเรื่องถออียงเอาปุ้ยยังไง มาแม่กษัตริย์ฟาโรห์รอมองรอเข้าโมเสสแต่อยู่อย่างรออาสามอกโมเสส มาแม่โมเสสต่อพระฟาโรห์แต่เหี่ยวฮักหนึ่งเมืองเมเดียน กระเงาหินโมระ กระรอไก่เปียเปิงที่มู่เลี้ยงสัตว์จะติ เจ็ดลาวละสัตว์จะติ กระรอไก่แม่แม่มูเปียแม่เลี้ยงสัตว์ที่มู่ กลามูเปียเปิงเนาะลำเท่าโมเสสให้โยงก็โจเองกลามูไปเลี้ยงสัตว์เปียแม่ถ้าต่อ ลำเท่าเจ็ดแม่ลาวละสัตว์จะเปียเปิงเนาะเครื่องโยง อ่ากำท่อหมูเปียเปิงเธอเองแม่ทอกเนื้อเนี่ยเตะเปลืองมาอยู่มันแหละขอปังงับเองนวล เออกายเปียแม่ไอยิบที่ปุ้ยช่วยแกมูแอปูนแตะมูไปเลี้ยงสัตว์หรอ กำท่อเจ็ดแม่ละเอาเกลือแม่ซัดจะเองโยงยังไง มาแม่เปลืองยังไงไปเดียวเปียแม่ท่อใกล้กี้กระนมยังไง แม่แม่กวนเคร่งยังไงไก่หิมน้ำโมท่อยังไง ต่อเปลืองเออยังไงก็แค่เองซ้อมเนื้อ แล้วท่อมือโมเสสตาไอ้ซ้อมเนี่ยท่อ พอเธอแดงเตะมาแม่เปลือกเนี่ยท่อยักเกลือกวนเคร่แต่ลังที่ปุ๋ย แม่แดงยังให้โมเสสตาอ๋อก็เราไก่กวนแม่ล่า มาแม่ฮอกลาลอยเนมยังให้มาแม่กษัตริย์ตัวเมืองยิปต์ทยุม มาแม่หมูอิสราเอลถ้าตุกยากล้วนมาเข้าเปลี่ยนคราปีต่อเมืองอียิปต์จ้ะ ปอตะปุสังอะช่วยติมาแม่ตะปุสังอะวัดปีอามุทอ คือทอกลายายูติสัญญาอองละอับราฮัมอิสอัค แม่อิสราเอล
มารึอาโมเสสท่อยุมันของมอกปุยอียิปต์
โยปุยอียิปต์หอแบงปุยอิสราเอลหอ
ยุมันอาโมเสสเขาตอออกพะเมืองอียิปต์
ลาดกษัตริย์ฟาโรห์หอโยงเอิงมาแม่ลาดกษัตริย์ฟาโรห์หมอกติ
มัดออกพะเมืองอียิปต์ห่ออาโมเสสเฮาขนม
แถวเมืองมีเดียน
มันไปอยู่อาโมเสสห่อตะเมืองมิเดียน
ช่วยมูปีอเปิงยังแกหอปูนพะแต่มูปีอไม่ มาแม่เจ็ดแม่เกลือละเอาละแกอย่าง
หวยห่อเปื่อเปียเปิงอ้ำอยู่มัน
เกือกวนอเปิงเทเหวกอกอาโมเสสไอกกโซเมเต กับห่อเมเดยังไง ยวกเกือกวนอเปิงเตละอาโมเสสหติปุย
เลียนประโยงมันอ่วนตะเหลืองให้
เลียนอายงญาโจยอาโมเสสหมูปีอเปิง อูเนียนกะเนียนกองเอิง